เกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราเอาไว้คลายเครียดนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ การเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราแตะที่ออนไลน์นะครับแต่ว่าผมเอาอีกเครื่องเข้ามาจอยไม่ได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ไปลองเล่นกันดูในโหมดออนไลน์นะครับแต่ผมจะมาเล่นในโหมดโซโล่นะครับ การบังคับนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมนี้มาแล้วนะครับเกมนี้เปิดตั้งแต่ปี 63 เนาะนะครับแต่ว่า มีการอัปเดตล่าสุดเข้ามาไม่กี่วันนี้เองครับเราก็จะต้องรับบทเป็นคนส่งของนะครับ ไปที่ตู้ส่งของเนาะนะครับก็จะมีการบังคับ แต่นี้นะครับปุ๊บ เราก็ต้องเอามือเนี่ยไปจับ คันโยกนะครับ โอเคนะครับเราก็ต้องกดเดี๋ยว เราจะต้องกดนะครับ เนี่ยให้มันออกมานะครับ พอเราได้ของแล้วนะครับเราก็ มือเนี่ยมาแตะที่ของนะครับ แบบนี้นะ ปุ๊บเนี่ยให้มันจับของครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เอาไปส่งครับ แบบนี้นะครับ ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ง่ายแหละครับ ถ้าจังหวะมันง่ายมันก็ง่ายครับ ถ้าจังหวะมันยากมันก็ยากเนาะนะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปจุดต่อไปนะครับ เราก็ต้องไปรับ quest ใหม่นะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นโหมดโซโล่เนาะ โหมดออนไลน์กับเพื่อนก็เหมือนกันเลยนะครับ มันดูเหมือนไม่มีแรงนะครับ ถ้าจังหวะมันได้มันก็ง่ายมันก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็มันมีแบบขนส่งด้วยนะครับ โอเคจับละแล้วก็เอามาใส่หลังรถ แบบนี้ไปส่ง ของไม่ได้ทำของเขาพังนะครับ โอเคแล้วก็เราก็ขึ้นไปนั่งบนรถครับ แล้วก็เอามือแตะ แบบนี้นะครับแล้วก็ขับรถไป เดี๋ยว ไปตรงจุดสีเขียวๆครับ ขอเลี้ยวก่อน แบบนี้ผมโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกแน่เลย เอาไปสมัคร อันนี้นะฮะ ส่งของ โอเคลงรถครับ ก็ไปหยิบของ โอเค ลากมา เดี๋ยว แล้วก็เราก็ต้องเอาไปส่งเอาไปใส่ในช่องเลยครับ แบบนี้นะครับ ออนไลน์ก็เหมือนกันนะครับ ออนไลน์เล่นกับเพื่อนเนาะนะครับ ถ้าใครออนไลน์ไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปสอนแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม จะขึ้นจะลงก็ได้นะครับ แล้วก็ จับยัง จับยัง จับละนะครับ เราขับรถแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน ผมว่าต้องเอาไอ้นี่ลงมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยว มันดูลำบากมาก มันขึ้นดีๆไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็สองมือจับ โอเค เรื่องขึ้นเรื่องลงได้ เราปรับลงสุดก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราเอาของมาใส่นะครับ คือแค่เนี้ย เราก็เอาไปขึ้นตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้รถ วางดิ ดูยุ่งยาก อันนี้นะครับ เตะไปเลย แล้วก็ โดดขึ้น ไปครับ ส่งของ เดินขึ้นปึ๊บ ใช่ พอมันจะง่ายมันก็ง่ายนะครับ พอมันจะยากมันก็ยากแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราไปไหนดี เนี่ยเราสามารถไปจุดตรง ส่งของนี่ก็ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเราใกล้จุดไหนมันก็จะไปจุดนั้นนะครับ อย่าบอกนะว่าตรงนี้เราต้องขับเฮลิคอปเตอร์ ลองดูก่อนนะครับ เราไปเอาของออกมาก่อน มีการแหลกนะครับ โอ้ ครับ อ๋อ จริงด้วยครับ โอ้โห ระเบิดป่ะดิ ถังแดงด้วย แล้วต้องเอาถังใส่ตรงไหน ผมว่า มีระเบิด กลางทางแน่เลย ยกขึ้น โอ้ยลำบาก กระโดด โอเค ใส่แบบนี้แหละ บรรทุกไปแบบนี้เลยนะครับ เอา เดี๋ยวสินค้าเราตก อ๋อมันจะต้องเอาไปใส่ตรงนั้นหรือเปล่านะ ตรงที่มันเป็นหลุมๆเนาะ โอเคได้ละปล่อยมือ แล้วก็ กระโดดขึ้น วิ่งเลยวิ่งเลย ดันไปดันไปครับ แบบนี้น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วก็ มาควบคุม แล้วขึ้นไง อ๋อเดี๋ยว วางนี้ขึ้นเนาะนะครับ เราต้องไปไหนนี่เดี๋ยว โอ้ลำบาก ขนกลับมาใส่อีกแล้ว ติดครับติด โอเคขึ้นไป นี่ขนาดเล่นคนเดียวนะครับถ้า2คน3คนเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะนะครับ มันมีให้ถือดีๆไหมนี่ ได้แล้ว ปล่อยมือ เดี๋ยวมันต้องไปส่งไหนเอารถคันนั้นไปส่งแทนได้ไหมเนี่ย มันจะได้แล้วครับรอบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ จับไปครับ โอ้ต้องไปส่งข้างบนเดี๋ยว ไปครับไปทางนี้ เดี๋ยว เอาละครับใครที่ชอบเกมแนวตลกตลกนะครับคลายเครียดสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับก็ลองไปโหลดมาแล้วนะครับเกมเนี้ยก็เปิดมานานแล้วนะครับเปิดมาได้ปีหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับการแก้ไขบั๊กต่างๆเนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ